สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนในช่อง Janehelloz90 อีกแล้วนะคะ วันนี้เจนมี Favorite นะคะ ประจำเดือน 2 เดือนด้วยกันนะคะ ก็คือเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาเนาะก็เนื่องจากเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ใช้ ใหม่ๆเลยนะคะ ก็เป็นการที่ใช้ซ้ำๆของเดือนมิถุนาที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่ได้เอามาพูดเนาะก็เลย มีของที่ใช้ใหม่บ้างเล็กน้อยนะ แล้วก็เลยเอามารวมกันกับเดือนสิงหาคมในเดือนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในสิ่งที่ใช้แล้วชอบประจำเดือนกรกฎาคมสิงหานี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะก็ใน
ค่ะ
Favorite ประจำเดือนกรกฎาคมกับสิงหานี้นะคะ ก็มีของที่ค่อนข้างจะ ไม่เยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยว เริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า Garnier ตัวนี้นะคะ
ตัวกัน
เป็นตัว Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวนี้ อันนี้มาในขวดเล็กนะที่เจนไปซื้อที่โลตัสนะคะ ราคาประมาณ 99 บาทในเซเว่นใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันล้างเครื่องสำอางได้ดีแล้วคือเจนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ
ก็มี
sensitive เรื่องดวงตามากๆเมื่อใช้อะไรไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกแสบจะรู้สึกคันมากๆ แต่ตัวนี้ใช้ไปแล้วลองใช้แล้วก็โอเคชื่นชอบไม่มีอาการระคายเคืองของผิวตาหรือดวงตาเลยทั้งสิ้นนะคะ ก็ชื่นชอบมากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูก ตอนนี้ก็ไปสอยขวดใหญ่มาแล้วนะคะ ก็เป็น เหมือนจะในวัตสันจะมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อขวดใหญ่แถมขวดเล็กอันนี้เนาะอยู่ที่ราคา 200 กว่าบาทค่อนข้างที่จะถูกมากๆ แล้วก็ใช้ได้นานมากๆนะคะ ตัวต่อไปเป็นสกินแคร์ดีกว่า สกินแคร์ช่วงนี้ที่ใช้นะคะ จริงๆแล้ว สกินแคร์เจนจะใช้แบบไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยที่แบบบางทีไม่มีอะไรที่ตายตัว แต่ช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาใช้อยู่ 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวแรกเลยนะคะ ก็คือเป็น Amway Artistry Hydra V Visual Skin Serum Concentrate มาในขวดประมาณนี้ เป็นเซรั่มที่ค่อนข้างจะช่วยในเรื่องของผิวขาดน้ำได้ดีรอยสิว รอยด่างดำอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ สามารถช่วยให้พวกรอยสิวจางลงได้ดี แล้วก็ผิวหน้าดู ชุ่มชื้นอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เจนค่อนข้างที่จะชื่นชอบ แล้วก็เขาเป็นเนื้อเซรั่มที่เป็นเนื้อเซรั่ม ใสๆแบบเนี้ย เป็นน้ำๆแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะซึมเร็ว แล้วก็ ไม่เหนียว
เป็นคนที่หน้ามันนะคะ ก็ใครที่เคยดูคลิปก่อนๆไปเจนก็จะบอกตลอดว่าเจนเป็นคนที่หน้ามันมากๆนะคะ
เพราะว่า
ก็จะใช้เซรั่มที่ค่อนข้างจะ ไม่มันอะไม่เหนียวนะเพราะว่ามันจะเป็นการอุดตันผิวนะคะ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยสามารถที่จะใช้เซรั่มที่ค่อนข้างจะเข้มข้นได้นะ เพราะว่ายิ่งสาวหน้ามันอะถ้าเรายิ่งทำการ เหมือนทำการบีบน้ำมันออกมาเยอะน้ำมันมันก็จะเร่งการผลิตของมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบยิ่งเราอั้นมันมากอะมันก็จะยิ่งออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะก็คือเราต้องทำการบำรุงให้ผิวหน้าดูชุ่มชื้นให้มันดู ดีมากยิ่งขึ้นอะคือมันน้ำมันมันก็จะได้ผิวมันจะได้ balance กันนะคะ คือน้ำมันกับแห้งมันก็จะได้นั่นกันไป
อีกตัวหนึ่งก็คือ Smooto Aloe E Snail Bite Gel นะ ตัวนี้ เป็นแบบนี้ ซื้อใน 7-Eleven นะคะ น่าจะ 30 กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของรอยสิวผิวขาดน้ำคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้ใช้แล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ชอบคือนำเป็นอะโลเวล่า 99.5% ไม่เหนียวเนอะหนะ ซึมไว ผิวหน้าดีขึ้นชุ่มชื้น ถูก แล้วก็ ไม่แพ้ นะ ทาได้ทั้งหน้าตัวอะไรได้หมดเลย คือค่อนข้างจะอเนกประสงค์มากๆสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ ไปเป็นตัวกันแดดดีกว่า กันแดดตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วหลอดเคยใช้หลอดเก่าไปแล้ว แล้วหลอดเก่ามันหมด ก็เลยไปซื้อมาใหม่ แล้วค่อนข้างที่จะ ชอบอยู่แล้วเจ้าตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นกันแดดที่เป็นเนื้อเจล ซึมเร็ว ไม่เหนียวเนอะหนะ กันแดดได้ดีนะคะ SPF 50 plus PA บวกบวก ตัวนี้เป็น Biore UV Aqua Rich Watery Essence เป็นหลอดสีฟ้านี้เนาะ ก็ราคา 400 กว่าบาทนะคะ ค่อนข้างที่จะชื่นชอบตัวนี้ เป็นกันแดดที่ค่อนข้างจะโอเคเลย
ว่าเราแต่งหน้าเราใช้รองพื้นอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ควรที่ใช้กันแดดที่มันเหนอะหนะมากจนเกินไปนะคะมันจะช่วยให้ไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้รองพื้นของเราเนี่ยเลอะเลือนหรือว่ารองพื้นดูหนาดูกลางมากยิ่งขึ้นนะคะก็หาตัวที่มันคู่กับรองพื้นของเราให้ดีๆนิดนึงนะไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีเป็นเนื้อเจลใสๆเป็นเคลือบอยู่บนผิวแล้วก็มันจะลื่นๆนิดนึงนะคะแต่ไม่มีซิลิโคนนะอันนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะคะ
ไปที่รองพื้นหรือ cushion นั่นเอง เป็นตัว Estee Lauder นะคะ cushion ตัวนี้ อย่างที่บอกคือตัวนี้เขาเป็น Double Wear Cushion BB นะ ค่อนข้างที่จะปกปิดดี คุมมัน เขาเป็น cushion ที่เหมือนน้ำรองพื้นขวดที่เป็นขวดแก้วที่เขาชอบใช้กัน ที่เป็นตัวคุมมันเลิศๆนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ คือเหมือนเขาเอามาใส่ในตลับของ cushion แต่มีความบางเบา นิดนึงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะคะ ก็ให้ ความที่ปกปิดค่อนข้างดี คุมมันไม่ไหลไม่เยิ้ม โอเคเลยนะคะ แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ ก็ใครที่มีกำลังพอที่จะซื้อก็ซื้อเลยนะคะ ชอบตัวนี้ ต่อไปไปที่ primer ดีกว่า สาวหน้ามันก็ต้องมี primer ใช่ไหมคะ ก็ได้ไปลองสอยมาช่วงเดือนที่ผ่านมานะ ก็ไปสอยของ Ustar อันนี้เขามีเคาน์เตอร์อยู่ที่ Tops Supermarket นะ ไม่แน่ใจว่าทุกสาขาจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเจนซื้อที่สาขาเซ็นทรัลศาลายานะคะ ตัวนี้เป็น Signature Instant Anti Sebum and Oil Primer นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ Primer ที่ค่อนข้างจะเป็น Primer ที่คุมมัน แล้วก็ปกปิดรูขุมขนได้ดีนะคะ ก็เขาจะเป็นเหมือนมีซิลิโคนเล็กๆอยู่ เนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ
นะก็ค่อนข้างที่จะคุมมันได้ดีถือว่าโอเคเลยสำหรับคนผิวหน้ามันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเกลี่ยผิวให้เรียบเนียนด้วยนะคะเหมือนเขาจะเป็นแบบ มีซิลิโคนบางๆในการเคลือบผิวของเราในการก่อนลงรองพื้นอะไรเงี้ยได้ดีนะคะค่อนข้างที่จะชอบเลยแหละตัวนี้
ต่อไปไปที่ลิปมันนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่นะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วใช้ไปหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ของ The Face Shop นะคะ ก็คือเป็น Lip Care Cream นะคะ เป็นกลิ่น Shea Butter อันนี้ เป็นอัลมอนด์แบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะใช้ดีเลย กลิ่นหอม เป็นลิปมันที่ค่อนข้างจะโอเคเลย เคลือบริมฝีปากได้ดีนะคะ แล้วก็ มันใช้แล้วมันโอเคสำหรับริมฝีปากอ่ะ มันไม่แห้งไม่กังไม่แพ้นะ เป็นคนที่ใช้ลิปมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยใช้แล้วก็ไม่ถูกกับเรา คือมีการอาการแพ้ก็คือลอกเป็นขุยไม่โอเคนะคะ อันนี้ก็ใช้แล้วก็ทำให้ปากชุ่มชื้นดีนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก เหมาะกับการคนรองคนที่ชอบลิปมันรีบไปซื้อนะจ๊ะ ต่อไปไปที่แป้งกันดีกว่า แป้งที่ใช้ในช่วง2เดือนที่ผ่านมาก็มี2ตัวนี้นะคะ ก็คือตัว Catrice กับตัว Baby Bright อันนี้ Baby Bright เนี่ยเคยเอามาแต่งหน้าในคลิปของ การแต่งหน้าของการใช้ของใน 7-Eleven แล้วตอนแรกที่ซื้อมาราคา100กว่าบาท ก็ซื้อมาค่อนข้างแบบ เฮ้ย มันคงไม่โอเคหรอก100กว่าบาทเองอะไรเงี้ย แต่พอใช้ไปใช้มาคือดีมากอะ แป้งเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะเป็นสี
แบบเบอร์ 23ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะขาวแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วจนใช้ไปใช้มาชอบมากแบบมาเติมระหว่างวันอย่างเงี้ยเนี่ยช่วยเติมระหว่างวันบริเวณแบบพวกผิวมันๆนางค่อนข้างที่จะช่วยให้ผิวแบบดีขึ้นแล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยค่อนข้างที่จะชอบมากๆแล้วสีเขาที่ใช้เนี่ยเบอร์ 23 Natural เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ขาวไปสำหรับผิวเจนเลยโอเคมากๆคุมมันได้ดีนะคะตัวนี้ชื่นชอบราคาถูกด้วยใครที่อยากได้ไปหาซื้อในเซเว่นนะคะมีขายนะ Baby Bright ของ Cathy Doll นะคะหรือว่าคามานั่นเอง
แล้วก็ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ ของ Catrice Cosmetic All About Matte นะ เป็น Shine Control Powder สี Transparent เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งที่ไม่มีสีนะคะ ก็จะมาในแป้งที่เป็นแบบนี้ จริงๆตัวนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งจะเอามาใช้ในช่วง2เดือนที่ผ่านมายังหนักหน่วงมากนะคะ จนเป็นหลุมละ ค่อนข้างที่จะถูกเหมือนกัน100กว่าบาทนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะคุมมัน เซตได้ดี แล้วก็เวลาทาเนี่ยค่อนข้างจะทำให้หน้าดูไม่เป็นแป้งจนเกินไปอ่ะ ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะคะ ก็ถือว่าดีสุดๆเลยสำหรับ เจ้าตัวเนี้ย บางทีมันง่ายไง คืออย่างเราใช้แป้งฝุ่นเงี้ย บางทีมันก็จะหกจะเลอะ อย่างตัวเนี้ยสามารถที่จะใช้พับก็ได้กดๆ หรือจะใช้แปรงวนๆ แล้วก็วนทั่วหน้าได้เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะคุมมันได้ดีนะคะ คุมมันได้ดี ไม่ทำให้หน้าดูเป็นแป้งจนเกินไปนะคะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีรองพื้นด้วย ไปเป็นการปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มมีตัวเดียวช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ใช้ตัวเนี้ยหนักหน่วงมากๆนะคะ ก็คือตัว Essence Silky Touch Brush นะคะ ตัวนี้ Silky Touch Brush เบอร์ที่ใช้คือเบอร์ 30 Secret Girl เป็นสีที่ค่อนข้างจะเป็นสีส้มๆนิดหนึ่ง ช่วง เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าใครได้ดูติดตามดูใน IG หรือใน Facebook เนี่ย จะเห็นเจนค่อนข้างที่จะปัดแก้มบริเวณตรงนี้ นะคะ เป็นสีค่อนข้างที่จะแบบ ปัดแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่แหละ คือค่อนข้างที่จะให้ลุคที่แบบดูสดใส ดูแบบเป็นสาวญี่ปุ่น ปัดแก้มบริเวณแบบหางตากลมๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วติดทนสีชัดเจน แล้วสีนางสวยเห็นไหมคะ เป็นส้มๆแบบเนี้ยสีสวยมากนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้ากับสีผิวด้วย ถือว่าชื่นชอบนะคะ ตอนนี้ก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยบ่อยที่สุดเลยนะคะ ไปอายแชโดว์ดีกว่า อายแชโดว์ มีอยู่ 2 ตัวที่ใช้ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาสลับกันใช้ เป็น single eye shadow ทั้งคู่นะคะ ตัวหนึ่งเป็นของ MAC นะ MAC สีบรอนซ์ ใช่สีบรอนซ์ นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของ Cathy Doll Second Floor in Love Eyeshadow สี Kiss Me Plum เบอร์ 8 เป็นสีที่ค่อนข้างจะ ทาง่ายอะเดียวๆอะคือรอดอะ คือแบบบางทีเงี้ยออกจากบ้านอย่างเงี้ย รีบไง หรือบางทีก็ขี้เกียจ ก็ใช้เจ้า2ตัวเนี้ย เห็นหรือเปล่า 2 ตัวนี้นะคะ ลงบริเวณเปลือกตาของเรา ก็ลงเดียวๆเลยนะ ถือว่าโอเคมาก แล้วก็ติดทนพอสมควรนะคะ สีสวยติดทนนาน ตัวหนึ่งแพงตัวหนึ่งถูก ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะ ยกให้เลยจริงๆ นางถูกและดีจริงๆ นางมีทั้งหมดประมาณ 20 สีถึงไหม ไม่แน่ใจจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ซื้อมาลองใช้หลายสีแล้วเหมือนกัน ชื่นชอบแทบทุกสีเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปตาม มาอีก ไปสอยมาอีกนะ ก็สำหรับตัว Cathy Doll ไอ้ Second Floor in Love เนี่ย ถือว่าคุ้มแล้วก็ดีมาก ต่อไปไปที่น้ำหอมดีกว่า ช่วงนี้ใช้น้ำหอมของ 12 plus Sassy อะไรตัวเนี้ย คือไปลองมาใน Lotus หอมดีนะ ค่อนข้างที่จะหอมเลยแหละ กลิ่นนางค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ติดทนนานเหมือนกัน ใช้เขาบอกว่าใช้ได้นาน 3 เดือนนะ ตัวนี้เป็นหัวน้ำหอมแท้ๆติดทนกลิ่นค่อนข้างที่จะ แบบผู้หญิงนิดนึงอะค่อนข้างที่จะหอมๆนิดนึงนะสำหรับตัวนี้แบบดีมากๆชอบมากๆนะคะ ก็ใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะ ตัวนี้ ต่อไปไปที่ ตัว Matte Multi-Use Color นะคะ Gino McKay ตัวนี้ไปสอยมาได้แบบสักพักหนึ่งละ ก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบแล้วก็ ไม่โฟกัส ค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะคะ แล้วก็ถือว่า โอเคเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ที่เป็นตัว contour แบบ stick เป็นสีนางจะเป็นสี contour ประมาณเนี้ย นะคะ
ที่จะชื่นชอบเลยเพราะว่าใช้ง่ายเกลี่ยดีนะคะแล้วก็สีค่อนข้างจะโอเคเลยเป็นธรรมชาติดีไม่เข้มจนเกินไปนะคะก็ เจนชื่นชอบมากนะคะแล้วก็ถือว่าโอเคเลยได้มาเยอะด้วยราคาก็ถูกด้วยนะคะสีเบอร์5นะสี Tawny นะจ๊ะ
ต่อไปเป็นลิปสติกและสุดท้ายและสุดท้ายจริงๆ ลิปสติกที่ใช้ในช่วง2เดือนที่ผ่านมามี3ตัวนี้ค่ะทุกคน เริ่มจากตัวแรก เอาตัวที่ใช้คู่กันดีกว่า คู่กันคือเจ้าตัวนี้ Wet n Wild กับตัว Collection Cream Plus นี่นะจ๊ะ Collection Cream Plus กับ Wet n Wild สี Bare It All เอา Wet n Wild เนี่ยทาบริเวณ นอกๆ แล้วก็ใช้ตัว Collection ตัวเนี้ยที่เป็นค่อนข้างสีส้มๆเนี่ย นะ ทาบริเวณด้านใน มันเป็นสีที่ค่อนข้างจะเข้ากันมาก ชอบแล้วก็ใช้แทบจะบ่อยมากเลยในลุคที่แบบสดใสสดใสน่ารักนิดนึงนะคะ ก็ไปตัวนี้เลย ส่วนในลุคธรรมชาติบ้าง ก็เป็นตัว Dior Loose Dior Bloom นะคะ สี Escape นะคะ สี 740 เป็นสีที่ค่อนข้างจะธรรมชาติน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะ สวอตให้ดูดีไหม ค่อนข้างจะเป็นน้ำตาลอันนี้นะคะ เป็นเนื้อชาย ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เป็นสีที่ธรรมชาติมากๆ แล้วก็ใช้ บ่อยมากๆในช่วงที่แบบต้องการ
สีปากที่ค่อนข้างจะดูแบบสุภาพดูดีไปไหนดูแบบเอ้ยมันไม่เจิดจาดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ปากดูชุ่มชื้น ดู ไม่แห้งไม่กรังไปนะคะตัวนี้ดีมากนะคะของ Dior เนาะ
จบไปแล้วของ Favorite ประจำ2 เดือนนะคะ กรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ ก็เป็นอะไรที่ใช้ ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้เป็นการซื้อเองหมดนะคะ ไม่ได้มีการ try in จากสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นการซื้อเอง non sponsor นะคะ ก็ถ้ายังไงก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube ของเจนให้ด้วยนะคะ ใน Janehelloz90 นะ เจนมี FanPage นะคะ แล้วก็ IG ชื่อ Janehelloz90 เหมือนกัน ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย